มาที่หน้าประตูของนาเกียรติ เปิดบอลยาวๆขึ้นมา ออกมาทางด้านซ้ายนิดๆเอาแล้วโคกน้อยตัดบอลไม่ได้ ลึกไปถึงแดนหลังของทางด้านนาเกียรติยกเคาะจังหวะเดียวขึ้นมาที่กลางสนามสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่งเล่นที่บอลนะครับตรงนี้เอาแล้วครับไปแล้วนาเกียรติได้โยกออกมาทางด้านขวา เอาแล้วครับตำแหน่งนี้เจ้าตัวเล็กเคยอยู่อานนท์เคาะเบาๆทิ้งไปตรงนี้ เอาแล้วครับยังจับได้แล้วพาบอลขึ้นมานะครับธนาทิพย์ว่าไงเคาะบอลต่อขึ้นมาขึ้นโดดโมงมาที่พงชัยโดนตัดบอลออกมาจากทางด้านของนาเกียรติมาที่สายแดนชายแดนของพวกน้อยมาที่อนุน พลิกออกไปหรือเปล่าอนุนเอาแล้วครับกลับบอลออกไปทางด้านซ้ายโอ้ชนาทิพย์ล้มครับตรงนี้จับบอลแล้วตัวเองเสียหลักล้มลงไป เอาละครับลูกตุ้มของทางด้านนาเกียรติมานะครับลูกนี้พัทรพงศ์ว่าไงเอาละครับเข้ามาสีชมพูมีคนเดียวนอกนั้นสีน้ำเงินหมดนะครับเปิดยาวขึ้นมาทางด้านของโคกน้อยขึ้นมุมอีกครั้งหนึ่งครับที่อรัญชัยยังอยู่ที่